ครับสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะครับ X และช่อง Funny Agri นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาดูการ ย้ายต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ ต้นมะเดื่อฝรั่งที่เคยแนะนำในการวิธีการชำกิ่งนะครับใน EP แรกนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมทำไป3แก้วเนาะแต่ก็ชุดนั้นก็ เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อย ตายหมด ตายหมดเนื่องจากพอดีผมวางไว้แล้วฝนมันลงไงฝนมันลงแล้วก็แฉะแล้วก็เสียหมด ทีนี้ผมก็มาทำรุ่นหลังอีกทำไว้จำนวนมากพอสมควรประมาณ 40-50 กิ่งนะครับ ก็เอากิ่งมะเดื่อฝรั่ง กิ่งพันธุ์อิตาลีป่านะครับมาชำเพื่อจะได้เอาไว้เสียบยอดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ชุดที่ชำไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาใส่แยกใส่กระถางเดี๋ยวมาดูวิธีการเดี๋ยวว่าทำไงต่อเนาะตามเลยครับผม <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยว โอ้ยอุตส่าห์ทำที่ลองเดินไว้อย่างดี ไป เดินดีๆนะ โอเคนี่ชุดนี้ที่ทำไว้นะครับ ก็ใช้วิธีการ ชำควบแน่นเหมือนตาม EP แรกที่เคยแนะนำไว้นะครับ นี่ รากก็จะมาประมาณขนาดนี้แหละแค่นี้ก็เดี๋ยวจริงๆปล่อยให้รากเขาเดินมากกว่านี้ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ย้ายลงกระถางเลยดีกว่านะครับให้เขาพุ่งทีเดียวในกระถางเลยนะครับ ก็สำหรับ ก็จะเอาอันนี้ ไอ้ไม่ใช่จะเอาอันนี้สิมาใส่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใส่อันนี้จะเอาอันนี้มาใส่อันนี้แค่นี้แหละเอาไว้ทำตอพันธุ์นะครับ สำหรับ อันเนี้ยจะเป็นกิ่งพันธุ์ มะเดื่อ อิตาลีป่านะครับก็ซื้อมาจากในกลุ่มนั่นแหละครับก็จะมีหลายชนิดนะ สำหรับให้เราเลือกแต่ส่วนมากที่นิยมก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ อิตาลีป่านะครับ กิ่งพันธุ์ตอเอามาทำตอนะครับเพื่อที่จะเอามาติดเอามาทำต้นตอเนื่องจากรากเขาเนี่ยระบบรากเขาเนี่ยทนทานต่อโรคมากกว่า สายพันธุ์อื่นนะครับเป็น ยังไงทนต่อโรคเกี่ยวกับพวกรากเน่าโคนเน่ามากกว่า มะเดื่อสายพันธุ์อื่นนะครับ ซึ่งเรามาทำต้นตอเนี่ย เอามาทำต้นตอไว้นี้ปุ๊บพอเขาโตเนี่ยเราก็จะมาติดตาหรือเสียบยอดเอาพวกมะเดื่อด่างพวก จอยลี่ไทเกอร์เนาะหรือไม่ก็ฟุยลิมาติดนะครับซึ่ง มะเดื่อพันธุ์ด่างเนี่ยก็จะมีราคา ค่อนข้างดีนะครับก็พูดง่ายเอามาทำเพื่อการตลาดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ มะเดื่อพวกนั้นอาจจะโตค่อนข้างช้าหน่อยนะครับแล้วก็ราคาสูงเขาก็เลยเอากิ่งพันธุ์ดีมาเสียบเพื่อจะได้เพิ่มจำนวนนะครับสร้างมูลค่าขึ้นนะครับโอเคอันนี้เราก็จะเตรียมตอไว้ก่อนเผื่อวันหน้าวันหลังเรามี กิ่งพันธุ์ดีมาจะได้เอามาเสียบ ได้ทันทีเนาะจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อต้นตอจากที่อื่นนะครับโอเค นะครับวัสดุเนี่ย ก็จะมี มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับ เนี่ยมะพร้าวสับนี่ก็ หาซื้อตามร้านเกษตรทั่วไปเลยแล้วแต่ความโชคดีเนาะ บางทีอาจจะเจอที่สับแล้วจะไม่ละเอียดเท่านี้ละเอียดแบบนี้จะดีนะครับอันนี้พอดีล็อตเนี้ยเขาจะสับละเอียดหน่อยก็ค่อนข้างดีมะพร้าวสับเนี่ยก็ ราคาค่อนข้างสูงโอ้โหปกติแต่ก่อนเนี้ยประมาณกระสอบละ70-80เดี๋ยวนี้100 กว่า120นะครับแต่ก็เราก็ต้องใช้เนาะช่วงนี้คนมาหันมาปลูกต้นไม้กันเยอะด้วย ก็ทำให้วัตถุดิบบางอย่างนะครับ ราคาก็ดีดตามด้วยดีดตามขึ้นแต่ยังไงเราก็ต้องใช้ อุดหนุนกันด้วยเถอะนะครับ โอเค ใส่ปรับ จริงๆใช้แบบนี้เพียวๆเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะ ผสมนี่หน่อย มะพร้าวสับ ใส่ทรายนิดนึง แล้วก็ จริงๆใช้แค่นั้นก็ได้หรือ ผมจะเอาดินถุงหน่อยนึงนะ หรือหน้าดินก็ได้นะครับใช้หน้าดินก็ได้ โรยไปแค่นี้ คลุกเข้าให้เข้ากัน ใส่ คอนโคดนะครับ ใส่ไปเลย เหตุผลที่ใช้ ปุ๋ยละลายช้าออนโมโคสเนี่ยเพราะว่า รากตัวรากของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเขาค่อนข้างจะเปราะบางมากและอย่างว่าที่เขาว่ารากเขาค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับแล้วก็เซนซิทีฟมาก ถ้าเราบางทีเราไปใส่ปุ๋ยคอกนะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ปุ๋ยคอกที่ มีการหมักแล้วจริงๆเนี่ยจะไปทำลายรากเขาได้ง่ายนะครับก็จะเกิดการ เน่าของรากได้ง่าย โอเค ปึ๊บ ใส่กระถางหรือใส่กระถางดีกว่า ได้ทีเดียว ปึ๊บ ทันไหมเนาะปั๊บ เนี่ย ปล่อยไว้นานเลยว่ะ ง่ายมาก ปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่ใส่กระถางหนึ่ง ไปดูกระถาง เดี๋ยวลืมบอกไป แต่คลิปแรกเนาะที่เราชำอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะมี ยังไงถุงเนาะ ตัดออก เปลี่ยนเก้าอี้ใหม่ดีกว่า ทีนี้ลอกเก้าอี้ไม้กันเกลาเลย มั่นคงทีนี้ไม่หัก ถึงไหนแล้วเนี่ยเลย ปึ๊บ แต่คลิปก่อนเนาะจะเป็นอย่างนี้ที่เราทำปึ๊บแล้วก็ จะ ใส่ถุงหุ้มอย่างนี้เนาะ ใส่ถุงหุ้มอย่างนี้แล้วก็ยางรัด นะครับจากคลิปแรกนะ อย่างนี้แล้วก็ยางรัดนะครับแต่เนี้ยผม พอหุ้มแล้วรากเขาเริ่มออกแล้วสักพักหนึ่งผมก็ดึงออกนะครับแล้วก็คอยสเปรย์น้ำเขาอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับแล้วก็จะ เอามาแยกนะครับอันนี้น่าจะชำไว้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับอันนี้ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆ โอเค ต่อ นี่นะครับนี่สำหรับปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ใช้เป็นสูตรปุ๋ยออมโคสสูตรเสมอเนาะ ใช้สูตรเสมอ13 13 13 โลนึงก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับไม่ถึง200หรอกนะครับ โอเคก็เป็นปุ๋ย3 เดือนนะครับแล้วก็เติมครั้งหนึ่งอันนี้จะ ปลอดภัยกับ ต้นไม้นะครับ กับ ตัวมะเดื่อฝรั่งนะครับ ทีเรียบร้อย เรียบร้อย ก็เอาวางไว้ ในที่ ร่มรำไร นะครับ รดน้ำหน่อย เสร็จ เรียบร้อย โอเคนะครับก็ ผมก็ทำให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะแต่เดี๋ยวต้องมีทำ อีกประมาณ ก็เยอะพอสมควรนะครับมี ด้านข้างอีกหน่อยหนึ่งก็โอเคนะครับก็ สำหรับการย้ายนะครับต้นกล้าลงกระถางนะครับ สำหรับทำตอ ทำเป็นต้นตอนะครับสำหรับเสียบหรือติดตา เสียบยอดพันธุ์ดีนะครับก็ได้จบไปแล้วนะขั้นตอนในการทำก็มาแชร์คร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดทุกท่าน ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ช่อง Funny Agri ด้วยนะครับแล้วก็ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าลืมไป ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม